Baby Doge อาจจะถึงจุดกลับตัวครั้งใหญ่ เนื่องจากอะไรนะครับ สัญญานี้อาจจะยาวนานสักหน่อย และจุดกลับตัวนี้น่าจะไปถึงเดือนพฤษภาคมเลย และข้อมูลตรงนี้ มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้
คือ COIN NEW Moon
มูนไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตาม เรื่องของ Baby Doge ด้วยกัน ทำไมเราถึงช่องเราถึงเชื่อว่า Baby Doge จะมีการกลับตัวครั้งใหญ่ครั้งนี้ นะครับ เราก็พูดเป็นเชิงนัยยะนะครับ เราก็ อย่าเพิ่งไปฟันธงเรื่องของการลงทุน รอมันวิ่งก่อน เราค่อยใส่เงินเข้าไปนะครับ เพราะเราไม่รู้ว่า Baby Doge เนี่ยมันจะเจออะไร และตลาดคริปโตไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในช่วงนี้ด้วยนะครับ การที่อเมริกากับรัสเซียนะครับทำสงครามการเรื่องของการคว่ำบาตรกันเนี่ยมีผลต่อตลาดคริปโตด้วย เอาแหละนะครับ ในขณะนี้เราเห็นภาพรวมของคริปโตเคอเรนซี นะครับกำลังอยู่ในช่วงของวิกฤตครั้งใหญ่ นะทางยุโรปก็พยายามที่จะตีคริปโตเคอเรนซีครั้งใหญ่นะครับ ตรวจสอบธุรกรรมเพื่อจะ ทำให้ ทางรัสเซียเนี่ยเจ็บตัว เนื่องจากรัสเซียนะครับในช่วงนี้เป็นมิตรกับบิตคอยน์ เอาละเราบอกภาพรวมตรงนั้น ครับ แต่ ปัญหาที่เกิดขึ้นตอนนี้นะครับ คือเมื่อผมได้ทำคลิปนี้นะครับ มีเหรียญ3เหรียญ ที่ดูเหมือนมีความสัมพันธ์กัน ค่อนข้างมากนะครับ1คือชิบะ2คือ Dogecoin 3คือ Baby Doge ชิบะเนี่ยผมไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่นะครับ ความสัมพันธ์ระหว่าง Dogecoin กับ Baby Doge เนี่ยอาจจะเป็นบ้างนะครับ ในบางจังหวะอาจจะไม่ใช่ แต่ตอนนี้นะครับดูเหมือนว่าทั้ง3เหรียญนี้ ทรงกลับมาค่อนข้างดีเลย เอาแหละนะครับ ทำไมเราเชื่ออย่างนั้น ต้องบอกนะว่าเรื่องนี้นะครับ อย่าเอาไปใช้ในการลงทุน ฟังหูไว้หู ใส่เงินแค่พอประมาณ ลงทุนแค่พอประมาณ เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่ เราจะทำให้คุณเห็นนะครับว่า ภาพรวมของ คริปโตเคอเรนซีเนี่ยเป็นอะไรนะครับ ถ้าเกิดย้อนไปเดือนมกราคมเป็นช่วงเวลาที่ Elon Musk นะครับแล้วก็ทีม Dogecoin Foundation เนี่ยออกมากาวเหรียญ มากที่สุด นะครับไม่ว่าจะเป็นการรับ Dogecoin ในการชำระสินค้าบางประเภทในบริษัท Tesla Dogecoin ก็เลยขึ้นไป 1.5 1.6 เลยนะในช่วงนั้นนะครับ ก็ ไม่ใช่นะครับ 0.5 0.6 นะครับ 0.15 0.16 พูดราคาผิดไป เอาแหละนะครับเราก็เห็นขึ้นนะครับมากเป็นพิเศษ และสิ่งที่ตามมาคือกราฟนะครับในช่วงเดือนมกรา Dogecoin จะทำจุดสูงสุดในรอบปี 2022 คือช่วงนั้น Baby Doge ก็ทำจุดสูงสุดในช่วงนั้นเหมือนกันนะครับแล้ว Baby Doge ก็กลายเป็นการทำลาย all time high ครั้งใหม่ที่ 6,000 กว่าดอลลาร์ และสิ่งนี้นะครับถ้า Dogecoin ในตอนนี้ มันมีการบิวมากขึ้นในเรื่องของการเป็น เงินสกุล อีกสกุลหนึ่งของโลกนะครับแล้ว Dogecoin ตอนนี้อยู่ในรูปแบบของตู้ ATM ในสหรัฐอเมริกา นะครับมีเครื่องขุดมากมายนะครับกำลังขุด Dogecoin เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับจากสถิติที่เราให้เห็น hash rate เมื่อคลิปก่อนนะ ฉะนั้นถ้า Dogecoin กำลังถูกปลุกปั่นตอนนี้นะครับโดย Elon Musk นะครับแล้วก็ทาง Dogecoin Foundation กำลัง ดันเหรียญ Dogecoin ขึ้นไปอยู่ Elon Musk ก็ออกมาดันเหรียญ Dogecoin ผ่าน Twitter นะครับจูงหมาตัวเองไปยูเครนแล้วก็สร้าง story ใน Twitter ผมขอไม่ เล่ารายละเอียดตรงนี้ละกันนะครับเพราะว่ามันยาวมากแล้วแกทำ story นี้ค่อนข้างยาวไปดูกันเองนะครับใน Twitter ของแก เอาแหละนะครับเราจะเห็นตรงนี้ว่า Dogecoin เนี่ยอาจจะกลับขึ้นมากับ Dogecoin ได้ เหมือนกันณในขณะนี้ และเราไม่ได้สังเกตเรื่องของราคาอย่างเดียวเราสังเกตเรื่องของการ ที่วาฬเนี่ยเข้ามาเล่น ช่วงนั้นนะครับจะมีอยู่3เหรียญที่วาฬเข้ามาเล่น1คือ Floki 2คือ Dogecoin 3คือ Baby Doge และวาฬนะครับเป็นวาฬ ชื่อเดียวกันเลยคือวาฬ BSC 1000 ก็ไม่รู้ว่าเป็นเจ้าของเป็นใครนะครับกระเป๋านิรนาม แต่ก็คาดว่าเป็นคนที่เป็นเจ้าของนั่นแหละนะครับที่เข้ามา ทำให้ราคาเหรียญพวกนี้ขึ้น ฉะนั้นเตรียมตัวให้ดีเหรียญ3เหรียญที่จะขึ้นนะครับที่มีความสอดคล้องกับ Dogecoin คือ1 Floki 2 คือ Dogecoin 3 คือ Baby Doge ฉะนั้นเรื่องนี้นะครับต้องติดตามกันต่อไปข้อมูลอาจผิดพลาดได้ แต่ย้ำนะครับว่ามีโอกาสเกิดขึ้นได้ถ้าเกิด Dogecoin เกิดการสไปค์ขึ้นเมื่อไหร่ เตรียมตัวนะครับ2เหรียญนี้จะตามมา เอาแหละนะครับ Dogecoin เนี่ยเราก็เห็นแล้วว่ามันก็จะเป็นตัวช่วยนะครับ เราก็ต้องมานั่งลุ้นด้วยกันนะครับโดยใช้เรื่องของการเปรียบเทียบเมื่อเดือนพฤษภาคม Dogecoin ทำจุดพีคที่สุดที่27 บาท นะครับ แล้วมันก็เป็นไปได้เหมือนกันว่า Dogecoin เนี่ยอาจจะพีคที่สุดในเดือนพฤษภาหรือมิถุนายนนี้ก็ได้นะครับโดยการ เป็นช่วงของ ทีมของ Elon Musk นะเขาพยายามดันราคาขึ้นไป เราก็ต้องดูตรงนี้ด้วยกันนะครับ แต่มันก็อาจจะเกิดการ panic sell อะไรก็ว่ากันนะครับ ในช่วงนั้นก็ต้องว่ากันอีกที แต่ผมเชื่อว่าระบบมันดีขึ้นแล้วนะครับ ความกาวเนี่ยอาจจะน้อยลงนะครับ แต่เป็นตัวระบบ ดังนั้นพอเวลามันขึ้นไปมันจะค่อยๆขึ้นนะครับ ค่อยๆดันขึ้นไปนะครับ ถึงแม้ว่าวันนี้ทาง Ethereum กับ Bitcoin นะครับทรงไม่ค่อยดีแต่ Dogecoin Baby Doge Shiba ก็มีการดันขึ้นไป โอเคสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตาม เรามีหลายช่องทาง และช่องทางที่สำคัญที่สุดคือ Line กลุ่ม Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community และเรามีกลุ่ม Baby Doge ด้วยนะครับ ทักเข้ามาที่เพจ เดี๋ยวผมส่งลิงก์กับ QR Code ให้ ใครสนใจนะครับ เข้าในกลุ่ม Baby Doge ก็ทักไปที่เพจละกัน ผมมีเหรียญตัวหนึ่งชื่อ Starnet เป็นเหรียญต้นน้ำ ราคาอยู่ที่ 0.04 ตัว 8,000 ดอลลาร์ ตัวนี้นะครับค้ำประกันโดยชิบะ และตัวนี้นะครับถือว่าเป็นเหรียญต้นน้ำนะครับ ข้อมูลเบื้องต้นมีประมาณนี้นะครับ ใครสนใจจะลงทุนเพิ่มเติมได้ ก็ทักเข้าไปที่เพจละกัน และผมก็ย้ำว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยง และผู้ที่ตัดสินใจในการลงทุนควรจะศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนนะครับ และผมก็ย้ำเลยว่ามีความเสี่ยงหมดเลย และสำหรับวันนี้เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน และผมก็หวังว่า Shiba Inu จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง COIN NEWS MOON สำหรับวันนี้ขอตัว